ก่อนไปชมคลิปกันอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง และกดไลค์ให้เราด้วยนะครับ เผยข้อมูล Mazda 3 2021 เวอร์ชันญี่ปุ่น อัปเกรดเครื่องยนต์และเพิ่มแรงม้าให้แรงขึ้น เผยสเปคใหม่ของ Mazda 3 2021 เวอร์ชันญี่ปุ่น มีการอัปเกรดเครื่องยนต์ใหม่ รุ่นท็อปไฮบริดเพิ่มกำลังเครื่องยนต์เป็น 190 แรงม้า รอลุ้นว่าตลาดประเทศอื่นรวมถึงประเทศไทยนั้น จะได้ใช้เครื่องยนต์ใหม่หรือมีการปรับเพิ่มตามด้วยหรือไม่ ทางด้านของ Mazda เปิดเผยข้อมูลการปรับปรุงรถยนต์ Mazda 3 2021 รถยนต์ Compact Car เวอร์ชันจำหน่ายในประเทศญี่ปุ่น ซึ่งได้รับอัปเกรดทั้งสมรรถนะของเครื่องยนต์ ระบบช่วงล่างใหม่ รวมถึงปรับเพิ่มฟีเจอร์ของระบบ Adaptive Cruise Control อีกด้วย Mazda 3 ในประเทศญี่ปุ่นนั้น แบ่งทางเลือกเครื่องยนต์ออกเป็นหลายรุ่น โดยมีทั้งรุ่น e-Skyactiv X ระบบพลังงานไฮบริด เครื่องยนต์ 2.0 ลิตร ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า Skyactiv D เครื่องยนต์ดีเซล 1.8 ลิตร และ Skyactiv G เครื่องยนต์ 1.5 และ 2.0 ลิตร ซึ่งไฮไลท์สำคัญของการอัปเกรดในครั้งนี้ก็คือ การปรับเพิ่มสมรรถนะของเครื่องยนต์ e-Skyactiv X ในรุ่นท็อปนั่นเอง ขุมกำลังใหม่ของ Mazda 3 2021 ตามที่ระบุเอาไว้บนเว็บไซต์ของ Mazda ประเทศญี่ปุ่นนั้น จะมีการปรับเพิ่มกำลังเครื่องยนต์ e-Skyactiv X เป็น 190 แรงม้า ที่ 6,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 240 นิวตันเมตร ขณะที่รุ่นเครื่องยนต์ Skyactiv D 1.8 นั้น มีการปรับเพิ่มสมรรถนะด้วยเช่นกัน โดยเครื่องยนต์ที่ปรับจูนใหม่นั้นให้กำลังสูงสุดที่ 130 แรงม้า ที่ 4,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 270 นิวตันเมตร ส่วนการปรับปรุงอื่นๆนั้น Mazda ได้เปิดเผยว่า มีการปรับคอยสปริงและแดมเปอร์ใหม่ ซึ่งจะทำให้การทำงานของระบบช่วงล่างดีขึ้น สามารถลดแรงสะเทือนจากผิวถนนสู่ภายในห้องโดยสารได้ดีกว่าเดิม รวมทั้งยังส่งผลในแง่ของการขับขี่อีกด้วย ขณะที่ระบบ Adaptive Cruise Control ที่อัปเกรดมาใหม่นั้น จะสามารถทำงานได้อย่างราบรื่นกว่าเดิม และมีประสิทธิภาพมากขึ้นในส่วนของการช่วยควบคุมรถ โดยข้อมูลราคาการจำหน่าย Mazda 3 2021 ในประเทศญี่ปุ่นนั้น สำหรับรุ่นเครื่องยนต์ e-Skyactiv X ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 3,198,148 เยน หรือถ้าหากคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 9.3 แสนบาท ส่วนในรุ่นเครื่องยนต์ Skyactiv D 1.8 นั้น ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 2,790,741 เยน หรือราวๆ 810,000 บาท สำหรับในประเทศไทยนั้น Mazda 3 เวอร์ชันปัจจุบันที่ปรับโฉมมาตั้งแต่เมื่อปี 2019 ใช้เครื่องยนต์เหมือนกันในทุกรุ่นย่อย คือเครื่องยนต์ Skyactiv G 2.0 ซึ่งให้กำลังสูงสุด 165 แรงม้าที่ 6,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 213 นิวตันเมตร ซึ่งต้องรอดูในการ Minor Change ครั้งต่อไป ว่าในบ้านเรานั้นจะมีการอัปเกรดเครื่องยนต์ไปในแนวทางเดียวกันกับเวอร์ชันญี่ปุ่นหรือไม่ โดยรถยนต์ในกลุ่ม Compact ที่มีความเคลื่อนไหวน่าสนใจในระยะที่ผ่านมา ก็คือ Honda Civic 2022 โฉมใหม่ที่มีการปล่อยภาพออกมาอย่างเป็นทางการแล้ว และก่อนหน้านั้นยังมี MG5 2021 รถยนต์ Compact Sedan ที่เปิดตัวใหม่ในประเทศจีน แต่ก็ยังไม่มีความเคลื่อนไหวเพิ่มเติมสำหรับแผนการทำตลาดในประเทศอื่นๆ